ให้โยนตรงไหนไม่รู้น่ะ ตรงนี้น่ะเนาะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าได้มาวัดวังน้ำเย็นอีกรอบหนึ่งเด้อค่ะ ป้าก็ได้มาเห็นความเปลี่ยนแปลงของเพิ่นตรงด้านหน้าของโบสถ์ใหม่เนาะค่ะ เพิ่นก็สิมีพญานาคเด้ค่ะ พญานาคเจ็ดเศียร
เหนือกว่าที่ฝันถ้าเราโยนเลยแสดงว่า
งามค่ะ
เกินฝัน
งามหลายอยู่ด้านหน้าพระที่แบบใส่เสี่ยงทายเนาะจ้ะ นี่ อยู่ต่อหน้าพระ คือว่าถ้าอธิษฐานเอา เราอธิษฐานเอาว่าเราอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สำเร็จบ่ เราก็โยนเหรียญลงไปใส่ในบาตรพระ โยนได้ก็ถือว่าสำเร็จ โยนบ่ได้ก็บ่สำเร็จค่ะ นี่ แล้วก็นี่ก็เป็นพญานาคเจ็ดเศียร งามค่ะ แพ สวย สวยค่ะ สวยมาก ค่ะ สวยค่ะ สวยค่ะ
จับของเจ้านี่ค่อยสิถ่าย
นี่อยู่ด้านข้าง
ไปพวก
ถัดมานี่ก็สิเป็น
ถ่ายระบบจักส่งก็คือเก่า
พ่อปู่นี่
มาถ่ายกันกันจักส่งกันจะให้ตัวถ่ายไหม
ถัดมาก็สิเป็นพ่อปู่เวสสุวรรณเนาะค่ะ มื้อนี้พ่อปู่ท่านห่มผ้าแดงเนาะจ้ะ ทุกองค์เลย พ่อปู่เพิ่นห่มผ้าแดง
สามีใคร ไม่ได้มีมา
นี่พ่อปู่เวสสุวรรณทุกองค์เลยเด้อค่ะ พ่อปู่เวสสุวรรณทุกองค์ค่ะ
ถ่ายใหม่สิ
แล้วก็
แสง
เจอพระเจอยัง เจอ
มี
หัวละ
ไป
บางองค์ก็เป็นเทพบุตรค่ะ
เฮียจะขึ้นข้างบนนี่ไหม
ปางเทพบุตร
เดี๋ยวก่อนนะ
ปางเทพบุตรค่ะ พ่อปู่เวสสุวรรณนี่เป็นปางเทพบุตร เป็นปางยักษ์ นี่ค่ะ ค่ะ นี่คนก็มากราบไหว้หลายอยู่
ไม่เอาแนวนอนบ้างเลย เอายืนไม่สวย
แนวนอนไม่สวย ไม่สวย
เปลี่ยนมุมเปลี่ยน
กราบมาไหว้หลาย
เพราะว่าจอจี้มันไม่ใหญ่ จอหนูใหญ่ โอเค
แล้วองค์ใหญ่นั่นก็สิเป็น นี่เนาะค่ะ องค์ใหญ่สิเป็นองค์ที่คนมาไหว้ มากราบไหว้ขอพรแล้วก็เพิ่นก็สิเอาหัวเราอะไปให้เพิ่นเหยียบ เพิ่นเหยียบให้เนาะ ให้เพิ่นไปเหยียบให้ ขอพรเสร็จแล้วเพิ่นก็เหยียบหัวให้เรา เราก็สิมีโชคมีลาภเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ พ่อปู่เวสสุวรรณค่ะ มีเป็นปางเทพบุตรก็มีเด้อจ้า งามค่ะ นี่คือพ่อปู่เวสสุวรรณเด้อค่ะ ปางเทพบุตรค่ะ นั่นเป็นปางยักษ์ ด้านหลังนั่นเป็นปางยักษ์ ปางยักษ์
ตรงนี้ตรงนี้
ค่ะ คลิปนี้ส่ำนี้เด้อจ้ะ